โอเคแล้วครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะครับผมวันนี้ผม จะมารีวิว เอเลี่ยนนะครับ อ่าเอเลี่ยนตัวไหนนะ ก็คำคมนี้ได้กล่าวไว้สำหรับเอเลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าไปฮิวใจเธอแต่เธอบอกว่าผมเป็นได้แค่ Humungousaur อะไรวะ นี่คำคมแล้วใช่ไหม อย่าเล่นดีกว่านะอย่าเล่นดีกว่า ไปมารีวิวดีกว่าอะไรวะนะ ไปไร้สาระครับไปไปไป ไปลองเป็น Humungousaur ดูโมเดลครับโอ้โห อย่างเท่เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ขี่ไม่ขี่แล้วเอา Humungousaur ขี่ขึ้นไปได้ไงเนี่ยเฮ้ย ไม่ขี่ นะปลด skill C สิอม skill C ก็จะเป็น นั่งลงไปแล้วก็ทืบแบบพื้นแบบพื้นแตกครับนั่งพื้นแตก skill X เป็นยังไงปุ๊บทุบเป็นคลื่นแบบ โอ้โหแบบ ดูรุนแรงมากเลยเป็นคลื่นแบบก้อนขึ้นก้อนขึ้นไปเลยนะครับดูกดตัว Z นะครับ เราจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นปั้ง ขยายร่างยักษ์ Humungousaur โอ้นี่โคตรเหมือนไดโนเสาร์เลยทีเนี้ย นี่นะครับผมตัวใบตัวบักเอกเลยตัวบักควาย ตัวใหญ่มากครับใหญ่เท่ายานเลยนะครับ โอ้โห ทำอะไรได้ไหมกด X ตูมก็จะใหญ่กว่าเดิมไหม อุ้ยโหถือว่าใหญ่กว่าเดิมนะครับผมเป็นคลื่นแล้วก็นี่นั่งตั้ม เต็มวงเลยเต็มวง เฮ้ยมังกรอุ้ยเดินเร็วด้วยนะครับผมดูดูดูถือว่าเดินเร็วนะ แบบ ไอ้เจ้าตัวน้อย
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังวะเฮ้ยตัวใหญ่เกินไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ฉันจะกระทืบแกดีไหมเนี่ยไม่เอาอะ แกมันตัวเล็กเกิน เดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวจะ เดี๋ยวทุย เป็นอะไรนะติดอ่างเลยเป็น Humungousaur เป็นตัวใหญ่แล้วติดอ่างแล้วนี่ ไหนดูสิโอ้โห ทำไว้แค่นี้ มันเล็กไปเปล่าฉันจะเดินเข้ายังไงนะฮะ แกทำให้มดเข้ายังไงฮะ เป็น Humungousaur เสียงเป็นงี้เหรอวะ เอาโอเคโมเดลก็เท่นะครับผมถือว่าร่างนี้ก็เท่ใช้ได้เลยนี่ จะมีหงอนมีอะไรขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Humungousaur กับร่างเดิมดีกว่าโอ้โหตัวเล็กน่ารักก็ไม่ก็ไม่ได้เล็กนะตัวตัวใหญ่อยู่นะ เอ้าเฮ้ยนายเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่ เออโอเคไว้แค่นี้แหละครับผม ไว้ ไว้เจอกันในร่าง ultimate ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า